รถ vios ใช้งานมา 150,104 กิโลเมตรนะครับ ก็ เข้าเช็คอาการ ระบบแอร์ เย็นปกติทุกอย่าง อยากเช็คนะครับอยากเช็ค เราเช็คให้ก่อนนะครับ ค่าแรงดันน้ำยาตอนเช้าก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ แอร์ตัดต่อนะครับ แอร์ตัด ค่าการทำงาน ปกติ ลองเร่งเครื่องเลยครับ ตอนเช้าได้นะครับอุณหภูมิปกติ พัดลมแอร์ตัดต่อ แผงแอร์ด้านหน้านะครับก็ มีแต่แมลงนะครับ จะได้ล้างทำความสะอาดให้ด้วยนะหลังที่เราจะซ่อมนะฮะ เดินเบาความเย็นทำได้อยู่ 6.3 องศานะครับ อุณหภูมิในร่มตอนนี้ก็ 32.3 ในรถ เย็นได้ถึง 5.7 แอร์ตัดต่อปกตินะครับ สติ๊กเกอร์ที่ทาง โรงงานติดไว้ให้นะฮะก็จะแจ้งว่าใช้น้ำมันคอม ND Oil 8 เติมน้ำยาแอร์ ตามสเปคนะครับ รถเช็คระยะในศูนย์เป็นประจำนะครับแต่ระบบแอร์จะไม่มีตารางในการตรวจเช็ค ฉะนั้นคือถ้าอยากจะตรวจเช็คระบบแอร์ นะครับ ผมแนะนำให้ดูตารางตรงนี้นิดนึงนะครับ ตารางบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศรถยนต์นะครับ ก็เป็นของเดนโซ่นะครับซึ่ง มอบให้สำหรับผู้ที่มีโอกาสไปร่วมอบรม นะฮะการให้บริการซ่อม service ระบบแอร์นะฮะ ให้ไว้ที่ร้านนะครับแล้วก็ ช่างที่เคยร่วมอบรมกับทางเดนโซ่ก็สามารถ ขอจากตัวแทนจำหน่ายได้นะครับ เพื่อจะให้ลูกค้าได้ดูว่ารถใช้งานมานานควรซ่อมอะไรควรทำอะไรนะครับ ที่ร้านเราจะซ่อมยึดตามตารางงานซ่อมแบบนี้นะครับ รถใช้งานมา 150,104 กิโลเมตรนะครับ ลมแรง หลายท่านอยากจะล้างแบบไม่ถอดตู้เพราะว่าใช้งานมานานไม่เคยล้างตู้เลยนะฮะ ถ้าลมแรงท่านไม่ต้องล้างนะครับเปลี่ยนกรองฝุ่น แล้วเอางบเนี่ยไปเช็คเปลี่ยนไดเออร์ไปเช็คลูกปืน นะฮะถ่ายน้ำมันคอมนะฮะ ดูสายพานตรวจเช็คพัดลมหม้อน้ำพวกนี้ดีกว่า นะครับเพราะว่าท่านล้างไปอ่ะ ความแรงของลมนะถ้ามีเครื่องวัดความแรงลมนะ ก่อนล้างกับหลังล้างบางทีมันเท่ากันนั่นแหละ วัดความเย็นก่อน ก่อนล้างได้เท่าไหร่หลังล้างได้เท่าไหร่อย่างเงี้ย แน่นอนจะได้รู้ว่าเราใช้เงินคุ้มค่าไหมนะครับ ก็แนะนำประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะได้ลงมือตรวจเช็คแล้วครับคันนี้ 150,000 โล นะครับ ลงมือเลย ครับ นี่ CRV ด้านหน้าก็พัดลมไฟฟ้าเสียนะครับรถ 200,000 กว่าโล นะฮะเดี๋ยวจะถอดคอมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันชิงเปลี่ยนลูกปืน นะครับก็ เช้าเช้า Toyota Vios นะครับเข้าสู่ขั้นตอนการทำงาน ถอดคอม นะเปลี่ยนไส้กรองน้ำยาแอร์ทำความสะอาดหม้อน้ำครับ คอมออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือคอมของ Toyota Vios ที่ร้านจะใช้วิธีชิงซ่อมเสนอให้ตรวจเช็คนะฮะ ซ่อมกันเห็นไหมฮะว่า หน้าคลัตช์ ระยะมันห่างนะครับแล้วก็ลูกปืนด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนลูกปืนเพราะ 150,000 โลเนี่ย นะ เปลี่ยนเลยดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราจะได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันในคอมด้วยนะฮะเพราะว่าสเปคเขาก็บอกอยู่แล้วนะนี่ นี่นะฮะเราให้ดูว่า ND Oil 8 ND Oil 8 ห้ามผสมน้ำมันชนิดอื่น ฉะนั้นเลือกใช้น้ำมันคอมก็ให้มันตรงสเปคนะครับ จะได้ยืดอายุการใช้งานคอมเพรสเซอร์ของ เจ้าของรถ นะครับ ระยะเวลาในการซ่อม งานซ่อมที่ออกไปมันจะเป็นการบอกเล่าคุณภาพการทำงานแล้วก็ ความละเอียดของช่างครับ ฉะนั้นทุกอย่างเราต้องตั้งใจทำให้ละเอียดทุกขั้นตอนครับ
พี่น้องประชาชนที่จะใช้ถนนเส้นต้นยางเส้นเรียบร้อย เส้น เจ้า เดี๋ยวเราพักกลางรายการกันก่อนเจ้าคุณผู้ฟังแล้วก็จนหลังลองสอบถามข้อมูลนะเจ้ารายละเอียดเพิ่มเติมจากก่อนเจ้า
คอมรถ vios นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ เริ่มร้อนแล้วนะครับเริ่มร้อนแล้วสนิมเริ่มขึ้นแล้ว ซีลเริ่มเลอะๆแล้วนะ รถ150,000เรานับกันตอนล้อหมุนนะเราไม่ได้นับกันตอนติดเครื่องจอดติดไฟแดงหรือว่านั่งเล่นโทรศัพท์รอกันในรถนะ เนี่ยฉะนั้นคือตัวนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนลูกปืนนะฮะเปลี่ยนลูกปืน นี่ดูคลัตช์ก็ร้อนมากก็จะมีเขม่าแล้วนะฮะ เขม่า ร้อน ตัวนี้จะมีตัว ระบบป้องกันของเขานะระบบ thermofuse ของเขา เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายน้ำมันคอม ดูเนาะว่าน้ำมัน ในคอมเหลือเท่าไหร่นะฮะ ออกมาละ น้ำมันก็สีนี้อยู่นะ ถ่ายน้ำมันไว้ครับระหว่างนี้นะฮะเราจะส่งงานให้โรงกลึง นะโรงกลึงจะได้ จัดการเปลี่ยนลูกปืน ครับ
สอบถาม มาทาง
กองฝุ่นรถ vios นะคะ ของเก่า
เจ้าที่ทางบ้านเมืองนะครับน่าจะเป็น
เดี๋ยวเรามาดูของใหม่กัน
เทศบาลคืออย่างนี้ฮะ
เจ้า
ผมมี บ้านผมที่จริงจะอยู่
มาตรฐานกรอง
รอบนอกนะแต่ว่า
PM 2.5ได้ละเอียด
ผมว่าทางการเปิ้น
กว่าอันเก่า
วางมาตรการเกี่ยวกับการตรวจสอบ คนไข้ หรือว่าคนที่สงสัยในกลุ่มเสี่ยง
คอม vios นะครับ หลังเปลี่ยนลูกปืนปาดหน้าเจียจานให้เรียบร้อยนะฮะก็ประกอบ นะเตรียมติดตั้งนะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ